สวัสดีครับ ครับวันนี้ผมพามา ผัดฉ่านะครับ ผัดฉ่าปลาไหลนะฮะนี่ครับ ผมได้ปลาไหลมานะครับ นะแล้วก็ วัตถุดิบมันก็ได้เพลอ นี่ครับ พริกครับนี่พริกโขลกกระเทียมนะครับ แล้วก็ คือมันกันนี่ครับ ก็ได้ใบมะกรูดกระชายแล้วก็พริกแล้วก็พริกไทยครับ แล้วก็กะเพรา ผัดฉ่าเนาะวันนี้เราก็จะมาผัดฉ่ากัน อ่ะเอาเร็วเริ่มเลย เอาก็ลงด้วย อันนี้ครับพริกครับ ระวังระวัง อันนี้เฮาโค้ให้มันหอมก่อนครับ โค้ให้มันหอมก่อน โอ้กลิ่นหอมได้ อ่ะพอกระเทียมมันเริ่มเกลี่ยแล้วก็เอา นี่ครับปลาไหลลงเลย นี่ครับ
น้ำดอก
<coughs> ใส่น้ำอีกนิดนึง
แห้ง
ออกนอกกระทะ
คนเชียร์กลัวหลุดออกไปนอกกระทะ นี่เข้ากะ คือเขาเรียกว่าอะไร คือเนื้อ
น้ำแห้ง
ปลาเนี่ยสุกก่อนครับ อ๋อ
ปรุงเครื่อง
อ่ะเดี๋ยวเขาเริ่มเลยเนาะ
ปรุงเครื่อง
ปรุง ใส่ผงชูรส เสื้อลายแซ่บลายเสื้อน้อยแซ่บน้อยครับเดี๋ยวเสื้อลายเดี๋ยว ผมร่วงหมด อ่ะ รสดี เหยาะน้ำปลาน้ำตาลไปหน่อยนึง ครับซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย น้ำปลา โอ้สุดยอดเลยกิน เนื้อปลาแน่นเป็นแน่นครับ เนื้อปลาแน่นเป็นแน่น เดี๋ยวนี้เราก็เคี่ยวเพิ่ม ปลามันสุกก่อน ครับ อันนี้ก็ได้ปลามานะครับปลาทือคอนโดนะ <laughs> ปลาไหลนะครับ อีกนึงก็นี่นะครับ น้ำขึ้นน้ำลง เดี๋ยว เสื้อมะเขือพวง ลาย ครับ ทายแป๊บนึงนะครับเพื่อมันเดือดแน่ เนาะเสร็จแล้วเราก็เดี๋ยวซื้อใบ เสื้อ กระชายใบมะกรูดพริกไทยครับแล้วก็พริก นี่นะเสิร์ฟไปเลยนี่ครับ สุดยอดสีสันสีสันครับ ผัดกระชาย เอาอย่างนี้ครับแน่หน้าตา มากินบ่ เลยนะ ขั้นตอนสุดท้ายก็ซื้อกะเพราครับ
หมุนดอกน้ำหน่อย
เติมน้ำอีกนิดนึงครับ หน้าตาออกมาแล้วครับ ชิมเลย ชิมรสชาติครับ
หายใจหงายท้องหลับไปเลย
สุดยอดครับ
ไม่ปล่อยให้ผ่อนใจนี่
พร้อมเสิร์ฟเลย อ่ะ
ไม่หมด
นี่ครับ นี่ ผัดปลาไหล ผัดกระชายครับ